สวัสดีครับผมกอล์ฟ paco นะครับ วันนี้เรามาอยู่ไซต์งานปั้นจั่น ที่สวนสยามนะครับ ซึ่งเขาเปลี่ยนชื่อเป็นสยาม Amazing Park นะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นพื้นที่สำหรับก่อสร้างของค่ายลูกเสือที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนี้นะครับ งานเสาเข็มที่นี่ก็จะเป็นเสาเข็มใช้ ไอ ยี่สิบหกครับ
ใช่ครับ
เนาะ
แปดเมตรครับผม
ครับสิบแปดเมตร ผมที่อยู่ข้างๆนี้ก็จะเป็นที่ที่ทำหน้าที่เป็น Site Supervisor หรือว่าผู้คุมการต่อนะครับ ในวันนี้นะครับที่ชื่ออะไรครับ
อ่าผมชื่อมนเชษฐ์อัศวชัยครับผม
ครับที่ทำงานที่นี่มานานเท่าไหร่
อ๋อทำอยู่ที่นี่มาหกหกปีครับพี่
หกปีนะครับช่วยอธิบายคร่าวๆได้ไหมว่า
ครับ
งานที่เนี่ยมันประกอบด้วยงานอะไรบ้าง
ตรงนี้นะฮะตรงเนี้ยเป็นจะเขาจะสร้างเป็นอาคารลูกเสือสองชั้นเป็นที่พักนะครับ ที่พักสองชั้นนะครับเข็มเนี่ยที่ใช้เนี่ยมีทั้งหมดนะครับร้อยห้าสิบต้นมีขนาดสองขนาดนะครับอ่ามีขนาด ไอ ยี่สิบหก สิบแปดเมตรนะครับจำนวน เก้าสิบหกต้นแล้วก็ ไอ ยี่สิบหก สิบเก้าเมตรห้าสิบเก้าต้นครับผมใช้สองขนาดนะครับผมต่อไปนี่คือขั้นตอนการทำงานนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับปั้นจั่นต้องเดินเข้าศูนย์กันนะครับหมุดที่พร้อมจะต่อนะครับเสร็จแล้วเนี่ยทางช่างเนี่ย ต้องปักออฟเซ็ตนะครับ เพื่อเพื่อเป็นการล็อกตำแหน่งไว้ไม่ให้เสาหนีศูนย์นะครับ จากตำแหน่งที่กำหนดไว้นะครับผม นะครับเสร็จแล้ว ปั้นจั่นเนี่ยก็จะเอาสลิงเนี่ยครับไปไปคล้องเสาต้นแรกเป็นเพจเพจบนนะครับ เพื่อยกขึ้นใส่หมวกแล้วตอกนะครับพร้อมจะตอก พอตั้งเสาเสร็จแล้วเนี่ยวัดออฟเซ็ตนะครับแกน X แกนเอ่อแกน X แกน Y ได้เรียบร้อยแล้วคือเสาอยู่นิ่งแล้วโดยไม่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 เคลื่อนไปไหนแล้วนะครับ ก็เริ่มก็เริ่มตอกสักสามสิบสักฟุตหนึ่งนะฮะเพื่อเพื่อดูว่าเสาเนี่ยมันหนีสู่ทางไหนหรือเปล่านะฮะถ้าไม่นิ่งถ้าไม่หนีไปไหนแล้วก็เรามาเช็คดูที่ดิ่งนะ นี่นี่ดิ่งดิ่งดิ่งด้านหน้านะครับ ดิ่งด้านหน้าครับเนี่ย เราจะดูว่าเนี่ยตอนเนี้ย ว่าเสาเนี่ยได้ตรงหรือเปล่านะครับตรงกับฉากเอ่อด้านตะเกียบหรือเปล่านะครับ นะครับแล้วก็โดนก็เล็งนะครับเล็งอย่างนี้ครับ ปล่อยตามสบายเลยครับไม่ต้องไปจับสลิงนะครับไม่ต้องไปจับเอ็นนะครับปล่อยเลย ให้ให้เอ่อให้ตัวเอ็นเนี่ย มันพาดผ่านระหว่างกลางเสานะครับ โอเคครับตอนนี้ ดิ่งหน้าได้นะครับไม่ล้มนะครับไม่เอียงซ้ายไม่ขวานะครับทำไมถึงต้องเช็คดิ่งนะครับ เหตุผลว่าถ้าเรา ถ้าเสาล้มดิ่งเนี่ยมันจะมีปัญหาตอนเราขึ้นโครงสร้างนะครับถ้าเกิดมันมันไม่รับหนักอะไรเลย ถ้ามันอยู่ในถ้ามันได้ดิ่งเนี่ย การการน้ำหนักของของ footing เนี่ยเต็มเต็มที่คือโครงสร้างมันจะไม่ล้มไม่อะไรส่วนใหญ่ที่ปัญหาที่บ้านทรุดหรือว่าอาคารทรุดเพราะว่า เกิดจากส่วนหนึ่งคือเสาล้มดิ่งด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นแรกต้องเน้นย้ำคือแรกคือการต้องดูดิ่งให้มันให้เสามันได้ได้รับที่ต้องการได้ผ่านนะครับ แล้วก็เล็งดิ่งครับเหมือนเหมือนต้นแรกนะครับเล็งดิ่งเหมือนเดิม ดูเส้นนะครับเส้นพาด พาดระหว่างกลางเสามานะครับไม่ให้ล้ม อ่าอย่างนี้ตรงครับผม อ่าดูได้ครับ นะครับแล้วก็ดูด้านตะเกียบนะครับเห็นด้านตะเกียบไหมฮะหน้าเกียบต้องขนานนะครับ ด้านบนด้านล่างต้องขนานลงมา เป็นช่องสวยนะครับต้องให้มันแนวเดียวกันหมดถ้า ถ้าถ้าอย่างนี้ต้องคือต้องตะเกียบต้องต้องเป็นแนวเดียวกันสวยนะครับ บางทีมันมีเคสที่ว่า เสาได้ดิ่ง นะฮะแต่ละแต่ละเกียบไม่ได้ดิ่งก็อาจเป็นปัญหาหนึ่งทำให้เสาล้มดิ่งได้หรือว่าเสาดีสุดได้นะฮะเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะต่อแล้วต้องต้องตรวจสอบ ทั้งปั้นจั่นทั้งทั้งเสาด้วยว่า มันอยู่ในตำแหน่งที่ดีหรือยังนะฮะ คือขนาดกันหรือยังนะครับ ถือพร้อมต่อครับผม เราลากเสาท่อนแรกขึ้นเสร็จนะครับ ขึ้นตอกแล้วนะครับแล้วก็จะท่อนสอง ตัวที่เราต้องเชื่อมเนี่ยเป็นเขตนะครับ เขตเขตล่างนะครับ ครับตอนนี้ทาง กำลังเชื่อม เสานะครับท่อนสองอยู่นะครับ ขนาดเนี่ยเราข้างล่างจะเป็นแปดเมตรก็ได้นะครับแล้วก็บนเป็นสิบเมตรจะรวมกันเป็นแปดเมตรนะครับ ตอนนี้กำลังเชื่อมอยู่ วิธีการเชื่อมนะครับ ก็จะใช้ สเปคของของเราเนี่ยจะใช้เป็น ยี่ห้อยามาต้านะครับ ตัวนี้นะครับ ขนาดสี่มิลนะครับผมในการเชื่อมนะครับผม ซึ่งเป็นสเปคมาในการในการทำงานนะครับของบริษัทนะครับผม
ครับรอยเชื่อมที่ทำเนี่ยเราทดสอบยังไงบ้างครับว่ามันเป็นรอยเชื่อมที่มันสมบูรณ์หรือยัง
ต้องดูเอ่อตรงนี้ครับ ดูทางช่างเชื่อมว่าเต็มไหมเต็มพื้นที่ไหมนะครับ ต้องไม่ให้มีรูต้องต้องให้มีรูมีรอยเป็นเป็นเม็ดนะครับ คือให้เป็นเส้นขนาดทางเดียวหมดเลย
ให้เต็มรอยเชื่อมนะครับเพราะว่าตรงร่องมันจะเป็นร่องที่แบบเฉียงสี่ห้าองศาแล้วก็กดกัน
ใช่ครับผม ใช่เป็นร่องใช่ครับผม ต้องเชื่อมสองรอบนะครับเพื่อให้เต็มในพื้นที่นะครับ
ครับ
นี่ครับมีการเชื่อมที่ถูกต้องนะครับดูครับ เงานะครับเงาเป็นเกล็ดครับสวยนะครับ นี่คือเต็มพื้นที่นะครับผม นะครับ แล้วก็เคาะ ไม่ให้มี ลูกฟักนะครับติดนะครับ ตามมดนะครับผม นี่ฝั่งนี้ก็เสร็จแล้วครับฝั่งนี้ เสร็จแล้วนะครับแล้วเคาะ เคาะขี้ออกนะครับ รอยเชื่อมต้องสวยนะต้องเป็นเกล็ด ทางช่างเราเนี่ยก็มีใบ cer ครับกับรอยเชื่อมนะครับผม
ครับ ตามมาตรฐานมกรอยเชื่อมจะต้องแข็งแรงเทียบเท่าหรือว่ามากกว่าตัวเสาเข็มเองนะเพราะฉะนั้นก็มั่นใจได้ว่า ความแข็งแรง ของรอยเชื่อมเนี่ยจะดีแน่นอน
ก็หลังจากเชื่อมเสร็จแล้วก็ รอขั้นต่ำสิบห้านาทีนะครับถึงจะตอกได้อย่างนี้ให้รอว่าหนึ่งให้ ให้ตัวให้ตัวเชื่อมเนี่ยมันเย็นนะครับถ้าเราตอกเลยตอนนี้มันจะ มันจะบี้ตัวเพจทำให้ทำให้ตัวตอกข้างล่างเนี่ยเสามันฉีกขาดได้แต่ถ้าถ้ารอมันเย็นเนี่ยมันจะ มันจะช่วยได้เยอะนะครับ
เป็นห้ามจับเลยนะเพราะว่ามันความร้อนสูงใช่ไหม
ใช่ครับต้องครับ
ต้องรอสักประมาณเท่าไหร่สิบนาทีสิบห้านาทีครับ
ห้า สิบห้าทีนะครับเราก็ถ่ายรูปนะครับ เพื่อไปเก็บเป็นหลักฐานนะครับ
ผมเชื่อทีนะ
ได้ครับครับ
ก็เพื่อบ่งชี้ว่าตัวรอยเชื่อมเนี่ยเป็น เสาเข็มขั้นไหนแล้วก็ถ่าย number ตรงอะไรเพราะว่ามันจะบอกถ่าย number อยู่นะครับ
กีดกีดลายตำแหน่งนะครับ
เอ่อ เขาจะบอก grid line คือตำแหน่งของในผัง
ขัง
ในผังเอ่อ shop drawing ของเสาเข็มนะครับว่าอยู่ทางไหน
ครับ ครับ
คือเป็น grid เอ็กซ์ วาย นะฮะ
ครับผม
ครับแผ่น number อะไร number ห้าสามนะครับ
ตำแหน่งนี้ต้องที่ห้าสามนะครับ
หน่วยงานที่ไหนนะครับ
ครับเป็นสวนสยาม
แล้วก็ภาพถ่ายตัวนี้เก็บไว้ record ไว้ นานอย่างต่ำก็สามปีนะครับที่สำนักงานเพื่อว่า ถ้าเกิดลูกค้าอยากทราบว่าประวัติของเสาเข็มแต่ละต้นมันทำงานวันไหนแล้วก็รอยเชื่อมเป็นยังไงก็เปิดดูได้นะครับ
พอเราต่อไปสัก ครึ่งต้นแล้วเนี่ยเรามาเช็ค แกน เอ็กซ์ วาย ที่ว่าเสาสุดท้ายอ่ะเสาหนีตูดไปทางไหนบ้างนะครับ ไปเช็คนะครับ หนีไป หนึ่งเซนครับผม หนีไป สองเซน อ่าต่อต่อเลยครับผม เราเช็คทั้งท้ายเพราะว่าเราได้รู้ว่าเสาอ่ะมันอยู่ที่ไหนตอนนี้นะครับ หลังจากเราตอกได้ตามโบเขานะครับทั้งหมดสามสิบเจ็ดครั้งครับแล้วก็เข้าไปเช็คกราฟนะครับ ตอนนี้เราได้เราได้เอ่อโบฟุตแล้วนะครับสามสิบเจ็ดครั้งต่อไปก็จะใช้รันเดนโบสิบครั้งนะครับ แรงคำนวณมันอยู่ เจ็ดจุดสี่ เซนนะครับ เริ่มนะครับ ขั้นแรกนะครับเอาเทปกราฟนะครับที่มีกราฟนะครับแปะนะครับแปะที่ตัวตุ้มนะครับผม นะครับแล้วก็เอาไม้เนี่ยทาบนะครับก็ที่สองขีดไว้เอาเลยนะครับจะ เสร็จแล้วนะครับแล้วก็เอา แรงทัดเลยครับภาพดูนะครับว่าได้ตามโปรที่คำนวณไหมครับ ครับหนึ่งฟุตแรกนะครับได้ หกจุดเจ็ดนะครับผ่านนะครับ เพราะว่าแรนโบมันอยู่ในคำนวณอยู่ เจ็ดจุดเจ็ดจุดสี่ นะครับผ่านนะครับ ฟุตที่สองนะครับ ได้ ห้าเซนพอดีเป๊ะนะครับ ตัวนี้ผ่านนะครับแรนโบผ่านนะครับผมนี่ครับดูตอนได้นะครับ นี่นะครับห้าเซน นะครับผม เรียบร้อยแล้วครับ
ก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่มากนะครับที่พามาดูระบบการตอกเสาเข็มด้วยระบบปั้นจั่นนะฮะ ซึ่งก็ได้ขั้นตอนทำงานคร่าวๆไปแล้วว่าทำยังไงนะครับแล้วก็วิธีตรวจสอบคุณภาพของเสาเข็ม ทั้งรอยเชื่อมทั้งนับโบเขา นะครับแล้วก็การดูดิ่งเสาเข็มนะฮะ ก็เดี๋ยวเราข้างหน้าเราไปดูงานอื่นกันต่อไปนะครับ วันนี้ก็น่าจะเท่านี้ก่อนนะครับครับ
ครับ